สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนเปิดชีวิตนก วนิดาอนาคตดับ-ไม่มีที่ยืนในวงการหากใครจำได้นก วนิดาแสงสุขหรือนกเชิญยิ้มนักแสดงตลกชื่อดังช่วงหนึ่งเคยประสบปัญหามรสุมชีวิตอย่างหนักเพราะหลงผิดจนถูกจับและโดนสั่งปลดจากละครรวมถึงรายการโทรทัศน์ชนิดที่ว่าไม่เหลืองานในวงการบันเทิงเลยล่าสุดเธอก็ได้มานั่งเปิดใจในรายการโต๊ะหนูแหม่มกับพิธีกรชื่อดังหนูแหม่มสุริวิภาถึงชีวิตในตอนนั้นโชคดีที่ได้ลูกสาวเป็นกำลังใจสำคัญทำให้ผ่านเหตุการณ์ต่างๆมาได้ถามว่าโทษตอนนั้นเป็นยังไงเจ้าตัวกล่าวว่าถือเป็นวิกฤตสำหรับตัวเองสุดๆแล้วคิดว่าไม่มีอะไรสุดกว่านั้นแล้วแต่มันเป็นการที่เราทำร้ายตัวเองและตอนนั้นเราโดนตัดสิน14 เดือนแต่รอลงอาญาจริงๆแล้วโทษตอนนั้นไม่ได้เยอะแต่ว่าข่าวมันหนักข่าวมันออกว่าเราถึงกับค้าและจำหน่ายซึ่งเราก็ยอมรับว่าแค่เสพตามที่มันเกิดขึ้นถามว่ากระทบชีวิตยังไงบ้างเจ้าตัวกล่าวว่าชีวิตตอนนั้นมันกระทบทุกอย่างไม่มีแสงอะไรเลยไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงโทษแต่ตัวเองว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้ในเมื่อเราอยากพยายามทำทุกอย่างให้ดีที่สุดแต่มันกลายเป็นเลวร้ายที่สุดโชคดีที่มีครอบครัวแม่และลูกเข้าใจห่วงจิตใจของคนในครอบครัวซึ่งตอนนั้นเราทำงานหนักถึงขนาดต้องใช้ยาและตอนนั้นแม่หนูครึ่งปีต้องผ่าตัด3 ครั้งทำให้เราเครียดจนพยายามจะหาเงินและทำคนเดียวทุกอย่างที่มาใช้ยาเพราะเราต้องทำงานหาเงินจนลืมไปเลยว่ามันเป็นสิ่งที่ผิดมากๆและทำร้ายตัวเองด้วยถามว่าเข้าใจไหมที่สังคมต่อต้านเราเจ้าตัวกล่าวว่าตอนนั้นเราก็ทำงานอยู่และทำให้ผู้จัดบางท่านเขาเสียหายไปด้วยซึ่งเขาทำไปแล้วทุนมันลงไปแล้วกับเราแต่เรามาทำให้งานเขาอ่อนไม่ได้เราเข้าใจในตอนนั้นไม่กล้าออกจากบ้านเลยคิดแต่ว่าเราจะดำเนินชีวิตต่อไปยังไงแม่และลูกสิ่งที่เรารับผิดชอบจะต้องทำยังไงต่อไปและต่อไปนี้เราจะเอาเงินที่ไหนมาให้เขาซึ่งเราก็ทำให้แม่เครียดด้วยเพราะทุกคนไม่คิดว่าเราเป็นแบบนี้ทุกคนช็อกหมดไม่กล้ามองแม้แต่หน้าลูกถามว่าถึงขั้นคิดสั้นไหมเจ้าตัวกล่าวว่าไม่มีเลยค่ะรู้คิดแค่อย่างเดียวว่าวันนี้ล้มขนาดนี้เราต้องลุกให้ได้เพราะเรามีแม่และลูกโดยมีลูกให้กำลังใจแม่ก็บอกให้เราออกไปข้างนอกอย่าเพิ่งไปคิดว่าคนข้างนอกจะรู้สึกยังไงกับเราและพอเราได้ลองออกไปก็เลยรู้ว่ามันก็เป็นอย่างที่ลูกพูดเพราะคนข้างนอกที่เข้ามาหาเราเขาให้กำลังใจเรายิ่งเราเจอคนให้กำลังใจเราทุกคนอ้าแขนรับเรามันยิ่งรู้สึกผิดหนักเข้าไปใหญ่เหมือนเราทำร้ายจิตใจเขาด้วยกับคนที่เขารักเราถามว่าใช้เวลาในการรักษาความรู้สึกนานไหมเจ้าตัวกล่าวว่า 1-2 ปีเลยค่ะกว่าจะกลับมาได้เหมือนเดิมถึงเราจะออกไปพบคนได้แต่ความมั่นใจเราน้อยลงเพราะเรารู้ดีว่าบางคนอาจจะคิดไม่ดีกับเราท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก Social News ขอบคุณครับ